โอเค สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโนปอนะครับ กับ
น่า
แอดมินเอนะ
อ่า
อ่า วันนี้ก็จะมาเล่น deck นะครับ กับนี่
เด็กสัตว์
deck
คาเดียน
ฮีโร่เวอร์คาเดียนนะครับ
เฮ้ย สายเข็มขัดนะ
นะเป็นสายเข็มขัดเฮนชินนะ
เรียกว่าเก่าน่าดู
อ่า เออเฮนชิน
นะ กับดราก้อนสวาย
นะ อ่าดราก้อนสวายนะครับอ่าจะเป็นยังไงก็ลองดูกันได้นะดราก้อนสวายไหลยี่สิบนะ
อ่า มามาดูกันอะ ลายยี่สิบนะมาดูกันจะฮึบน่าเอาแล้วไง
โอเค อะ โอเค รอ
เขาปั๊มก่อนไง
ก็มาสามใบตัวเดียวตายเลย
อืม คุณเกรงใจไลฟ์ผมด้วย
charge and draw
ไรผมสามเท่าอะไหวเหรอ
นี่ไงสองเท่าสองเท่า
อืมอะฐานลับคาเดียนครับ เป็นใบใหม่ครับเป็นใบใหม่ครับที่มาในชุดนี้ครับ
เฮ้ยเว้าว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 
อันนี้
อ่า
ชุดไหนครับ ชุด
ชุดของฮีโร่ล่าสุดเลยอะของอ่าบอกว่า
โอ้ S เลยนะภาค S เลยนะ
ใช่ บอกว่าเมื่อเราทำการ transform เนื้อเป็นการ์ดที่มีชื่อว่าคาเดียนนะ จะได้หนึ่งการ์ดจากกองหนึ่งใบเข้าสู่
จะได้จัว
soul ไม่ใช่จั่วเข้า soul เข้า soul ของการ์ดเข้า
อ๋อได้โซ ได้โซ เอา top deck เข้าโซ
soul ของการ์ดนี้ แล้วเราได้ life หนึ่ง
อืม
นะแล้วก็บอกว่าการ์ดทุกใบที่มีคำว่าคาเดียนอยู่ในชื่อการ์ดจะได้ penetrate
ไม่ได้เท
นะแล้วก็ต่อ soul หนึ่งใบของการ์ดใบนี้ก็จะได้ power และ defense บวกอย่างละสองพันและบวกอีกคลิหนึ่ง
โอ้
นะ
ต่อ soul หนึ่งใบ
ต่อ soul หนึ่งใบนะ
ถ้ามีการ transform หนึ่งครั้งก็ได้ soul หนึ่ง
ใช่
ถ้าสองครั้งก็ได้สอง soul
ใช่
ซึ่งมันบวกตลอดเป็น continue
ใช่ แล้วไม่ได้จำกัดด้วยนะว่าจะเซตได้หนึ่งใบเราก็เซตสองใบไปเลย
กี่ใบ ซึ่งเขาเซตสอง
เริ่มเห็นอนาคตละ
เออ
อะนี่ครับตั้งแต่นี้ไปเธอคือฮีโร่ครับ
ใช่ครับ
โอ้
ตั้งแต่นี้ไปคือเธอสุดท้าย
เราได้เข็มขัดแปลงร่างขึ้นมานะครับ เข็มขัดแปลงร่างครับ จ่ายหนึ่ง life ครับ
นี่เขาล็อกมือบอนี่
ปึ้ง
ก็โหดจัง
อ่า อันนี้มันมันใส่ได้สี่ใบนะมันหาได้
ใช่
มันทำได้อย่างเดียวเลยคือหามันไม่ได้อะไรเลยนะจ่าย life หนึ่งครับ
อืม
แล้วก็จ่ายสอง gauge ครับ เพื่อทำการ transform ครับ เป็นคาเดียนนะอ่าคาเดียน อันนี้จะไม่ต้องสลับนะเพราะว่าจะหาต่อ
อ่าหาต่อ
อ่าจ่ายสอง gauge ครับ
ไปเลย
transform เป็นคาเดียนครับ
ครับผมจากในเด็กหรือบนมือ
จากใน deck หรือในมือครับ
โดยแต่ว่าเอาอันนี้ลงใช่ไหม
ขึ้นมือขึ้นมือ
ขึ้นมืออันนี้ขึ้นมือ
ขึ้นมือ ว้าว
เออ
เขาเอาอีกแล้ว
แล้วก็จ่ายนี่ครับคาเดียน armor mode ครับโหมด armor ครับ บอกว่าสามารถ transform นะ ได้จากเข็มขัดแปลงร่างอย่างเดียว
อืม
แล้วก็เมื่อเรา
ลงมา
เมื่อเข้าสู่สนามหรือว่าทำการ transform เป็นการ์ดนี้จะได้ life เพิ่มหนึ่งหน่วยครับ
อ่าไลท์คืนไปหนึ่งหน่วย
อ่าได้ life เพิ่มหนึ่งหน่วยครับปึ้ง
สองใบก็สองไหม
อะ
อ่า แล้วก็เข็มขัดครับไอ้ฐานลับครับทำเมื่อ transform สำเร็จครับปึ๊บแล้วก็ life เพิ่มครับ ปึ้งอีกใบหนึ่งครับ
นุไอมิ
life เพิ่มอีกครับ ปึ้ง
อะไรวะ อุ้ยเพียวพาว
อืม
เขาจะ
Rescue Dragon ครับ
เฮ้ย ของโคตร เก่า
Project Gunner ครับ
เลดคิวเหรอ
ทิ้งจากมือถ้าถ้ามี transform
เมื่อ เมื่อเรา transform อยู่นะ ทิ้ง
ได้สอง
การ์ดใบนี้จะได้สอง
gauge ไหม
gauge ครับ
นั่นไง gauge คือ key สำคัญของเขา
ตึมตึม
อืมเขายังมีเกรดเยอะเท่าไหร่
เขาก็จะ transform ได้เยอะเท่านั้น
อืม แปลงร่างครับ
มาอีกแล้ว
แปลงร่างบอกว่าจ่าย life หนึ่งหน่วย แล้วก็นำการ์ดที่มีคำว่าคาเดียนที่เรา transform อยู่หนึ่งใบไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะ
โอ้โห
นี่ขึ้นมือปึ้ง
เท่ากับว่าเขาได้มือฟรีไปหนึ่งใบด้วยนะ
เย็ด
ใช่ แต่แลกกับสอง gauge ไง
ใช่แลกกับสองเกม
คุ้มอะ
อ่าก็ก็ถึงมือก็ก็ต้องเปลี่ยนไปนี้
โคตรคุ้ม คุ้มมาก
อ่า แล้วก็แปลงร่างอีกรอบครับ จ่ายสอง gauge ครับ
อืม สวยสวยสวย
จะรอดถึง turn หน้าไหมวะเนี่ย
ไม่น่า ผมดูทรงแล้ว เดี๋ยว
มันเกตหมดแล้ว
ไม่นะ
อืมพูดให้เป็นอุทาหรณ์ Hyper Energy อืม
อ่าคาเดียน armor mode อีกรอบหนึ่งครับ
ของแปลกครับ ของแปลกแต่เก่งครับ
อ่าอันนี้ต้องสับกองหน่อย
เดี๋ยวไอ้มิโนบอทำทำแตก
อ่า
list ไว้ได้เลยนะไอ้ยทำ delete ไปได้เลย เดี๋ยวมีน้องมาถามอีกแน่นอน
อ่าได้
แต่ของมันเก่ามากอะ
ได้ life หนึ่งหน่วยครับแล้วก็ฐานรับคาเดียนครับ
ของ
ก็ได้อย่าง
ของ
ได้
ละใบ
ของโคตรเก่าเลย
หนึ่งหน่วยครับ แล้วก็ใบนี้อีกครับ ได้อีกหนึ่งหน่วย
คือ โอ้โห เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเขาจะเท่าเราแล้ว
ตอนนี้ได้ defense บวกไปละสองพันเนอะเท่ากับว่า defense เราบวกถึงแปดพันเลยนะครับ ตอนนี้
แปดพัน
defense บวกแปดพันเป็นหมื่นสี่
ใช่
แล้วก็คีบวกสี่คีครับ เป็น
หก
หกคีเราตีด้วยหกคีครับ เรามีแค่นี้
โอ้โหเปิดมาหกนี่ถ้าเป็นธรรมดานี่คือแตกแล้วนะ อาจจะเกือบแตกแล้วนะ
กระอักเลือดอะ
หกขี้เหลือสิบสี่
โอเคอะจบ turn ครับ
โอ้จบ turn draw charge and draw
โอ้
โอ้ my god อืม
เออ
อะ ลงลงนี่นี่นี่
อ่าสิบสี่ life เท่ากันเนอะ
อะอะเมื่อเข้าสนามเมื่อเข้าสนาม
อืม
ถ้าแผงเราไปได้ก็สวาย สามารถทิ้งการ์ดเป็นมือหนึ่งใบชิง เพื่อได้
อืม
gauge ได้จั่ว
อืม
ชิงเดซักเตอร์
อืม
โม่สองเอ้ย ไม่ใช่ จ่ายสอง
เสียสอง life
life เสียสอง life นะ เพื่อจั่วสองใบ
เสียสองใบ
โอ้ my god พูดก่อนอะขอคนนี้
อืม
อะ ร่างแยกแห่งมังกรมารอบิสเกตนะเมื่อเข้าสนามสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
อืม อืม
ทิ้งก่อนหนึ่งใบ อะทิ้งมือหนึ่งใบ อะทิ้งมือ ทิ้งมือหนึ่งใบอะ
อืม
ทิ้งมือหนึ่งใบ อ่า เพื่อได้ gauge และนำบัลลังก์หรือว่า
อืม
อ่า อะไรวะ
ดราก้อนโทรน
หรือ monster ที่มีไซส์สามสูงกว่าที่มีชื่ออาซีดาฮาก้า
อืม
อาซีรากา
เอานี่
เออ
ไม่ต้องโชว์ก็ได้แล้ว
ดาเอวะ
อืม
แต่ว่าเราจะลงไดวา
โอเค อันนี้ defense หมื่นสี่นะ
ใช่ไดวาลงสนามครับ
โอเค
ทำลาย monster สองใบ และจ่ายสาม
อืม
gauge
แต่สาม gauge ครับ
ครับออกมาแล้วดาเอวะ
อืม
อืมอันนั้นเหมือนเท่าไหร่นะเหมือนสี่ใช่ไหม
หมื่นสี่บวกแปดพันเป็นหมื่นสี่
โอ้มันตีไม่เข้าว่ะอ่าโอเค อะเราตีไม่เข้า เราก็วืดไป ผ่าน
เอาตีได้ทีเดียวนะ
มีแค่นั้นแหละ
โอเค stand
มันตีไม่ถึงนะน้อง
เออมันบวก defense นะ บวกใบละสองพันนะ
ใช่
มีทั้งหมดสี่ใบแปดแปดพัน
เพราะว่าคุณตายแล้วแหละ
อืม
เอา turn draw ครับ
มันเพนเทเทคก็บังคับอีก
เฮ้ย
charge and draw ครับ
ไอ้ยาหกคิ
โอเค
ก็เหลือสิบ
กุหลาบแห่งอาภรณ์สีขาวฟิลโรสครับ บอกว่าฮีโร่และฮีโร่หญิงทุกใบในสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของ monster คู่แข่งเนอะแล้วก็เมื่อฮีโร่หรือฮีโร่หญิงบนสนามเรากลับขึ้นมือได้สอง life และจั่วหนึ่งใบ
อืม อืม
โอ้ my
อันนี้ฮีโร่เนอะอ่านี่ครับเข็มขัดแปลงร่างการ์ดวินเดอร์ครับจ่าย
แบบนี้ตาย
life หนึ่งหน่วยครับ อ่าเมื่อกลับขึ้นมือได้
ได้
สอง life ครับ
อืม
แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม โอเค เข็มขัดแปลงร่างการ์ดวินเดอร์ครับ
มันมาอีกแล้ว
จ่ายสอง gauge ทำการ transform อืม
เขามีอะไรเขาเออมา
เออ เดี๋ยว ได้สอง life ไปแล้วเนาะ แล้วก็ อืมหนึ่งอะ อันนี้คาเดียน Speed Mode ครับ
อือฮึ
double attack อีกตัวนี้
อ่าคาเดียน Speed Mode เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีหากเรา transform อยู่ และใน drop เรามีการ์ดที่มีคาเดียนในชื่อการ์ดเนอะอันนี้คาเดียนในชื่อการ์ด
อือฮึ
จะได้ double attack จนจบ turn ครับ
หกขีสองทีแล้ว
อะ buddy call ด้วยนะ
ว้าว
buddy call
เพิ่มไป
เป็นสิบหก
ตอนนี้ไลท์เขาแซงเราไปแล้วนะครับ
อืม อะสับกองก่อน
แสดงว่ามีอีก มา
แล้วก็อันนี้ปื๊ดสองใบนะ
ตอนนี้เป็นแปดคี
ได้อีก ปื๊ด ปื๊ด
แปดคีสองที
แปดคิสองทีมี penetrate
มาแล้วครับ ความบ้าคันนี้นี่มัน ผมอยากจะได้การ์ดกันร้อนนั่นจังเลย
ตายอะ
อะเอา อันนี้มันไม่มี double attack นะ มีแค่ move
โอ้
แต่มันก็ไปคิใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้ก็แปดคิ
ใช่ใช่ด้วย
penetrate แปดคิ
ไปไปคิอะทิ้งการ์ดนี้จากบนมือถ้าในดอกมีสาม
เออ
world หรือสาม world นะ มีสาม world
อืม
ก็ยกเลิกการโจมตี
โอเค
ได้จั่วด้วยไหม
ไม่ ถ้ามีอาซิดาก้าอยู่ได้จั่ว
โอเค
ชิง
แปดคิ penetrate
โอ้โห สับหนีจ้า
โอเค
โอเค มันบอกว่าเราสามารถทำลายอาซิดาก้าอ่าทำลายอาซิดาก้าที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าเพื่อ
อืม
อ่านำนำการนี้จากบนมือหรือนี้ขึ้นมาโอเค แล้วก็ผมจั่วสองสับทิ้งไปจั่วสองแล้วก็มี skill อาซิดาก้าเมื่อเมื่ออ่า
อืม อืม
เมื่อถูกทำลายสำเร็จ
อืม
นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือ
อืม
แล้วก็เจ็บสอง life
เสียหายสองหน่อยไม่ไม่ต้องโชว์
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ เสียหายสองหน่วยชิงชิง
ปุงปุง double attack ครับแปดคิ
โอ้ย
เออรับเหลือสองเขามีหรือเปล่า
หมดแล้ว
อ่า หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เอ็นไหม
เอ็น
end turn
บีลอสนี่ไง
ดีลอสครับ เอาเหลือไลท์สองโอเค
เปลี่ยนลอสไปแล้วจังหวะนี้
ต้องการการ์ดใบนั้นอย่างแรง
เราต้องการการ์ดนะ ตัดได้ไหมครับ
อืมอ๋อเขาจะลด life เราเหลือสิบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเขาจะปั๊ม life เขาก่อน <laughs> เอาเรียกได้อย่างหนึ่ง
เข้า turn ครับ draw
มีใบหนึ่งแค่นั้น
อืม
ขออีกใบหนึ่ง
and
อ่ะ
draw
ขึ้นมือได้ไหมอะ
ได้
อืม
อืมเอานี่ก่อน อุ๊ยเอ่ออันนี้มี move ไหม
มี move อันนี้มี move
มี move
แต่ไม่โดนบึ้มนะ
อ้อ
ไม่โดนไม่มีการบึ้มจาก monster นะ ขอบึ้มอย่างเวทอย่างเดียว
มันกันอะไรบ้างอ่ะ
ฮะกันทำลาย
อ๋อ
ด้วยผลของ monster
อันนี้ defense เท่าไหร่แล้วตอนนี้
defense บวกหมื่นสองเป็นหมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นหกเท่ากัน
มันหกเลย
หมื่นหกอย่างนี้เอง
หมื่นหกแล้วลอตตีเข้าอยู่แล้ว
เฮ้ย อ่ะลงนี้ได้เอาเกรดหนึ่งก่อน
โอเค อ๋อ อยากได้เกรดธรรมดาไม่มีอะไร
มันนำมันถ้ามีมือสองใบมันก็ได้ขึ้นมือเลยนะ
เออไม่มีเบอร์
เอออันนี้มันลอสไม่นับเออลอสไม่นับเวอร์ใช่ไหมลอสนับเวอร์ไหม
นับเบอร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ถ้าเป็นเออแบบว่า
เออถ้าเกิดลงอันนี้ก่อนแล้วลงอันนี้จะได้จะได้เอาขึ้นมือใช่ไหม
อ่า
เอออ่ะ
โอเค
เลือกดิ
อ่ะอันนี้ขึ้นมาขอขึ้นมือ มันเอาอะไรมันเอามันเอา monster นี่
การ์ดไหม
เออไม่นำ monster บนสนามคู่แข่งขึ้นหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค เมื่อฮีโร่อยู่หรือฮีโร่กลับขึ้นมือได้สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
life และจั่วหนึ่งใบ
เฮ้ย บ้าเฮ้ยคุณมิกเฮ้ยโอ
โอ้
้
ย อะไรวะเนี่ย
และจั่วหนึ่งใบ
ใช่แล้วแหละนี่แหละ นี่แหละเขาแหละ
หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ
อ่า
เอาเราจะตีแล้ว
โอเทิร์น
ไม่ เราจะตีแล้ว
อืม
เราโอ turn ไม่ได้ เรามีกัดกัน อาจจะตีแล้ว
เออดีแล้ว
ตีกลาง
อืม
item มีอะไรเปล่า
อันนี้ไม่ถูกทำลาย
ไม่
อันนี้บอกว่า
ถูกนำขึ้นมือได้
ขึ้นมือได้ไงถ้าขึ้นมือก็ตีเข้าอ่ะ
เอาขึ้นมือได้ไม่มีอะไรอ่า
เอาแล้ว อ่ะ ตีนำขึ้นมือ
เออขึ้นมือ
มันจะรับไหมแบบนี้
รับดิ
รับรับรับ
อ่ะปึ๊บ
อะหนึ่งสองสาม
เบิ้ล
อ้าวเลือกเอา
หนึ่งสองสาม
แล้วก็เอา
หนึ่งใบดิ
มัน
สลายโซกัดก็ได้
มันก็เอาออกโซนหนึ่งได้ถูกไหม
อ่าอ่า
ใช่
ก็เอาเอาไปโซนหนึ่งไปโซนหนึ่งอ่ะไอตัวนี้ใช้
อืม
skill โอโอโอคิวโอโอ turn อ่ะ
โอเค
ถึงการบนมือไว้ระหว่าง turn อ่ะแล้วก็จะได้คีตาม world ต่าง
อืม
ในช่อง drop หนึ่ง world สอง world สาม world สี่ world
มันอะไรต่อทุน
ห้า world อันนี้ star หก world
โอ้ ตาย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 เอ้ย
เฮ้ยตาย
ตายตาย
ทีเดียว
เอ
หกหก world บวกไป
อ
อ่าแปดคีเอ้ยบวกบวกไปรวม
มัน triple attack ด้วยใช่ไหม
มัน triple attack แปด
เออ
แปดคีแปดสามทีเออโอเค
ตาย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  ตายตาย อ่า
ไหลเป็นน้ำเลยโดนแบบ
เออ
เออ โอเคครับ
อ่าตายแล้ว